กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television TikTok Instagram Twitter โลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง กลุ่มไลน์ต่างๆท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ อำนาจสูงสุดผลประโยชน์สูงสุด ผมตอกย้ำเลยว่าวันนี้ทหารมีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นคนสีดำที่ทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นจีนแดงฝรั่งยุโรปอเมริกา แอฟริกาออสเตรเลียที่เข้ามาก่ออาชญากรรมในประเทศไทย รูปแบบต่างๆรวมทั้งฉีเจซันไต้หวัน รัชทายาทขุนจ่าหวยเสียกัง มันก็จำเป็นที่จะต้องเอาสินบนเนี่ยไปให้คนมีอำนาจสูงสุด การให้สินบน โดยทุจริตนี่มันมีวิธีการ คำว่าสินบนนี่มันไม่ใช่เงินสดอย่างเดียวนะ มันหมายถึงผลประโยชน์อื่นใดที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงกัน และก็เรียนรู้ร่วมกัน รายการของเราที่จัดขึ้นนี้เพื่อเสริมองค์ความรู้ของชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ องค์ความรู้ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภา พรรคการเมืองต่างๆอย่าหลงตัวเองว่าท่านรู้ แล้วท่านคือพาหูสูตรมันไม่จริงหรอก ความรู้เรื่องช้างเนี่ยทุกคนต้องระดมความเห็นกันไม่ใช่เห็นแต่ตีนช้าง แล้วก็สรุปว่าช้างจะต้องมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ กฎหมายที่ออกมามากมายเนี่ย เขาออกมาเพื่อ ข้าราชการเสื้อขาว ข้าราชการสะอาด ไม่ใช่ข้าราชการสี ดำมัมเมื่อม กฎหมายปปงที่พวกผมพยายามสร้างขึ้นคู่กับปปชพูดหลายครั้งหลายคราแล้ว ว่าเมื่อปปงรับแจ้งทรัพย์สินของผู้มีอำนาจปปชปปงต้องร่วมกันไปสืบทางรวยของผู้มีอำนาจนั้น วันนี้ผู้คนตื่นเต้นเมื่อชูวิทย์พูดว่ามีเงินเข้ากองสลากพลัสนายน็อตบัญชีนายน็อต หนึ่งพันเก้าสิบล้าน เสร็จแน่เส้นทางการเงินจะต้องถูกตรวจสอบนั่นมันเรื่องกระจอกอะครับท่านที่เคารพผมพูดมาตั้งนานแล้วเพราะผมคือเลขานุการคณะกรรมาธิการการฟอกเงินสภาผู้แทนราษฎร เอาแค่ตำแหน่งนี้แหละครับผมรู้หมดเลยเพราะว่าเป็นผู้ควบคุมปปง ปปงนี่นะครับมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญนะ สามารถยึดทรัพย์ได้ตรวจทรัพย์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เข้าไปในเคหสถานบ้านช่องไม่ผิดกฎหมายนะ อันนี้ก็เรื่องใหญ่แต่เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือว่าเมื่อมีอำนาจมากคนมันก็เอาสินบนไปยัดเลย ในรูปแบบต่างๆของกลางมันก็ไม่มีใครตรวจ ยึดเก้าสิบวันนะครับยึดได้หมดแหละของ พลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานี่ถึงวันนี้ก็ยึดได้หมดแหละครับ พลเอกปรีชาจันทร์โอชาเนี่ยแค่เลขาธิการสงสัยว่าทรัพย์นี้ได้มาโดยผิด มูลฐานปปงยี่สิบหก มูลฐานก็ยึดได้เลยครับ ด้านกฎหมายป่าไม้ป่าเมยอุทยาน คำถามที่ผมจะกระตุ้นก็คือว่าทำไมเขาไม่มีการ ยึดทรัพย์อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชมาตรวจเสียก่อนไม่ใช่ยึดเฉพาะห้าล้านในห้องแล้วก็จบนะมันต้องตามรอยไปทุกที่ทั้งบัญชงบัญชีด้วย นี่คือเรื่องสำคัญ แต่เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่กระตุ้นกันขึ้นมาคืออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสังกัดสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรม ก็ทะเลาะเบาะแว้งกับโจ๊กหวานเจี๊ยบ รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติสังกัดนายกรัฐมนตรี วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีเป็นร้อยตำแหน่งนะครับแต่ตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจ สี่แสน คน โจรมาบังคับบัญชาผู้ที่จะจับโจรนะครับคนไทยก็ไม่พูดต้องรอชูวิทย์อีกแล้วผมนี่ไม่ได้อิจฉาอะไรชูวิทย์เขานะ แต่ผมบอกว่าแกพูดไม่หมด ทุกวันนี้พระราชบัญญัติควบคุมอาคารในกรุงเทพมหานครนี่ถ้าเอากฎหมายจริงๆไอคอนสยามนี่ก็ผิด แห่งกีฬานี่ก็ผิด มันผิดกันทุกแห่งแหละเขตที่อยู่อาศัยมันสร้างห้องแถวมันก็ผิดทั้งนั้นแหละแม้จะมีกำแพงว่างมาแล้วก็ตาม เพราะว่ามันเป็นเจตนารมณ์สำคัญเขตบ้านพักอาศัยก็ต้องเป็นบ้านพักอาศัยไม่ใช่เป็นศูนย์การค้าไม่ใช่เป็นตลาดไม่ใช่เป็น อาคารพาณิชย์ แต่ที่ทำได้ก็เพราะผู้อำนวยการเขตรับสตังค์บ้างผลประโยชน์อื่นใดบ้าง ตรุษจีนนี่ผลประโยชน์อื่นใดไม่ต้องเป็นสตังค์นะทองคำยี่สิบห้าเส้นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยอดีตผู้ว่าปทุมขี่จักรยาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมพยายามพูดอยู่เสมอ แต่ยึดแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเรียบร้อยนะครับท่านที่เคารพมันจบที่ศาลสูงสุด คำพิพากษาศาลฎีกาไม่ยึดทรัพย์นายโอฬารมาเฟียยาเสพติดโทษประหารชีวิตเพราะทรัพย์นั้นได้ก่อน ถูกจับแค่นี้ก็เอวังแล้วสวัสดีครับ